จะมาหลบบอกกูทำมีอะไรกูรู้อยู่กูเห็นอยู่ สายแตกแล้ว มันยิงมาบอ
อีกสองตัวอยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยอยู่หลังเรา
โอ้สองนัดไอ้เหี้ย
กูยิงอยู่มาช่วยหน่อย อ้าวแตกเว้ย
หมดหรือยัง
เตรียมตัวบวกเลยไอสัตว์ งานนี้แม่งต้องมันกูเชื่อกูดิไม่ได้ที่หนึ่งก็ต้องได้ที่โรย <laughs> เครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้ว รอดูนะรอดูเชื่อกูจะได้ยินเสียงกระหน่ำตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม พวกที่อยู่ในป่านี้ต้องรีบวิ่งอย่างด่วนอ่ะเชื่อกูดิรอดู
มาฟ้องปะทะแล้วแม่งอยู่ไสวะ
มึงไปซุ่มอยู่ในห้องน้ำบักจี้รอมันบุกเข้ามาบ้าน
อยู่ไสวะ วะ ไหนผู้สาวหัวร้อน
เออ
อาเกมมิ่ง
ไออยู่ตั้งรับตั้งรับ <laughs> support support
กูดู airdrop ว่าไม่ยิงกันนี่มันอยู่ด้วยกันหรือเปล่าวะ
ไม่หรอก
มีรถมามีรถมามีรถมา
ใครวิ่งเข้าบ้านเนี่ยยิงหมดอะ
มันอยู่มีรถมา
เตรียมลูกซองเลย
ได้ใครวิ่งเข้าบ้านประตูนี้กูยิงหมดอ่ะ
เออยิงไปเลยกู support
เกมหลบเกม
ตอนมันเข้านี่ให้ มันยิงมาจากไหน ปั๊มยาปั๊มยา
ตายแล้วตายแล้ว
ตายหมดแล้วเหรอ
แล้วข้างนอก
ตัวหนึ่งข้างนอกใช่ไหม
เกมเข้ามา เข้าไปด้วย ไป
เออ
แตกแล้ว ฝั่งน้ำ
โอ้มึงจะวิ่งเข้ามาหากูทำไมวะ ฝั่งน้ำตัวหนึ่งเหรอ
ตกใจไอ้เหี้ยไข่ด้วย วิ่งหาไม่เจอไอ้เหี้ยกูหลง ฝั่งน้ำ แตกแล้ว ตรงรถตรงรถ
รถเหรอ
โอ๊ย
โดนกูโดนกูโดนกู
ไป เก็บ
ตรงรถใช่ไหม ระเบิดระเบิด เออเออ
อยู่ไหนแหละวิ่งออกไปวิ่งออกไป ผู้บนเขาผู้
เราได้แหล่งทำกินอยู่เว้ยตอนนี้ เอาไว้เพื่อนหลังสู้สุดชีวิต <laughs> เพื่อนหลังหนึ่งชีวิต
เดี๋ยวสองทางมายิงกันอยู่แป๊บนึง
มันยิงก็เราเป็นจุดกลางเปล่า
ต้นยิงไปบอกต้น
เราอยู่จุดกลางเปล่า
เออ
เวละเวละเอาไงดีวะ
โอ้เป็นบนตัวโอแล้ว ค่อยดันค่อยดัน
อืม รู้สึกว่ามันก็อยู่แถวๆบ้านเราอีกนะ
อุ้ยอุ้ย
ยิงมาจากไหนวะยิงมาจากไหนวะ
แม่งวิ่งผ่านซื้อตึกต่ำเลยกู
<laughs> เฮ้ยมีสไนด์ด้วยนี่
เพื่อนเราอยู่กับเพื่อน
เพื่อนมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
นี่ดิ
แหมชาวคาวบอยกู อินดี้มาก สัสสัสเลย <laughs>
นี่เจอแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้ายตัวหนึ่งอยู่ตรงต้นไม้ตรงไม้ตรงเพชรฝรั่งอ่ะเฮ้ยดูเฮ้ยดูวันหน้ามือเข้ามาเข้ามา
<laughs> วันเดินเข้ามาเข้ามา <laughs> อยู่ตรงต้นไม้ฝั่งตรงข้ามปะ
ทางซ้ายสองตัว ทางซ้ายสองตัวบักต้น
อ๋อเอาไงดีวะ
เอารถได้ไปปั๊มเลยไหม
อยากได้รถอยู่
เอารถ เลยไปปั๊มเลยไหม
อยากได้อยู่รถอ่ะ
เนี่ยมันอยู่ทางซ้ายอ่ะตัวหนึ่ง
อ๋อ
ขวาไม่มีขวามีไหมต้น
ไม่เห็นวะไม่เห็น
เฮ้ยเดี๋ยวมันกำลังดันมามันกำลังดันมาตัวมาอีกตัวหนึ่ง
เตรียมลูกซองกันละกู
4 5 6 7อีก3ตัว ต้นมาเดี๋ยวกูพาไปเอาต้นเดี๋ยวกูพาออกไปเอารถ เร็ว
ไปไปลุยลุยหนึ่งสองสามวิ่งเลย
เราอยู่ตรงแก๊สบอส
ไม่ไม่ เราน่าจะรอดอยู่มั้ง
1 2 3 แล้วก็วิ่งไปเอารถ
ไปเลยเลยหนึ่งสองสาม
ก็จะไปเอารถไง ไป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 โอ้ยบักล่างกันกูบักควาย
หนึ่ง <laughs> หนึ่งสองสามไปเลยไปไป มีก่อนละกู cover ให้กู cover ให้ เออ เอา AK แป๊บ
ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นมีคนเจมฝั่งนู้น อาสนายอยู่ไหน มึงก็ขึ้นมาดี ต้นมาต้นมาจะพาไปชาร์จสนายเร็ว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 มันยิง
เดี๋ยวเพิ่งชาร์จกระสุนก่อน
เร็วมันจะยิงกู
เออไปขึ้นเอาไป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 
มันจะยิงกู หวยเลยขับที่เหี้ยทางหวยอะไรเนี่ย
<laughs> สไนอยู่ไหนวะสไนอยู่ไหน
ไปทำไมตรงนี้มันรอดไม่ใช่ปะ
มันอยู่แถวบ้านเรานะถึงรอด เออแถวเนี้ย มึงพร้อมบูยัง ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ดันดิดันดิ ตรงไหน
ฝั่งนั้นแหละที่มีคนวิ่งไปเยอะ
ไปเลย บอกเลยที่อะไรกูไม่ผิด ไม้แตกแล้ว บอล
อีกสองตัวอยู่ไหนวะ
ฝั่ง
เฮ้ยอยู่หลังเรา กูยิงอยู่มาช่วยหน่อย อ้าวแตกเว้ย
หมดหรือยังเอาหมดแล้วปะ
อีกตัว อีกครบแล้วหมดแล้วโอ้
ด้วย
Thailand number one
มาแล้ว เออหมดแล้ว
Thailand number one โอ้สไนด้วยยูสุดยอด ปั๊มยา สุดยอดสุดยอด Thailand number one
กูจอบบอยกูจอบบอย
Good job โอ้ Thailand number one
จอบอย กูจอบบอย
สุดยอดนะฮะ <laughs>
จัดได้สไนมาอยากเอาสไนยิงช่วยบอกนะ
มันคือ นี่ ยิงเล่นยิงเล่น AK นี่จัดชุดใหญ่
โอ้ตาย
เยี่ยม <laughs> นอนตายทั้งแก๊ง <laughs> ขาลอย
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
สวาลายขาลอย
แม่งกูฆ่าได้ตัวเดียวอ่ะทั้งเกม
<laughs> กูก็ฆ่าได้ตัวเดียว <laughs> ทั้งเกม